สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูออยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออยภัคมนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Google Docs นั่นเองค่ะ ซึ่งในการใช้งานนะคะ เราก็จะต้องมีบัญชีของ Google นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะของคุณครูก็ครูได้เข้าระบบเอาไว้แล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบนะคะ ในส่วนของบัญชีของ Google ของตนเองได้เลยนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ สมมติคุณครูเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนอาจจะเข้ามาในจุดตรงนี้ก็ได้นะคะ 9 จุดมหัศจรรย์นะคะ ที่คุณครูจะเรียกว่า 9 จุดมหัศจรรย์นะคะ เราอาจจะเข้ามานะคะ ในคลิกที่ 9 จุดนี้นะคะ และนักเรียนสามารถมาที่คำว่าเอกสารได้นะคะ คำว่าเอกสารตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของหน้าของ doc.google.com นะคะ ซึ่งจะมีในส่วนของเอกสารนะคะ ให้เราทำเป็นเอกสารใหม่ หรือว่าเป็นเอกสารว่างนะคะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Gallery Template นะคะ ซึ่งจะเป็นงานที่เป็น เทมเพลต ที่ระบบได้สร้างเอาไว้แล้วนะคะ อย่างเช่นเป็นโบรชัวร์นะคะ มีส่วนของประวัติการทำงานนะคะ มีหลายแบบนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบจดหมายก็มีนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของ Gallery Template ที่ระบบเขาให้เรามาแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการแบบนี้เราก็สามารถคลิกเลือกใช้งานได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ตามที่เราต้องการค่ะ ลองสักตัวหนึ่งนะคะ สมมติว่าคุณครูนะคะ เลือกไปที่แคลอรี่ของประวัติการทำงาน ก็จะมาเข้าสู่หน้าต่างนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของแคลอรี่หรือว่าเป็นส่วนของเทมเพลตที่เขาให้มาอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการทำงานนะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ก็คือให้เราเนี่ยสามารถใส่ชื่อบริษัทสถานที่ตั้งนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความของเราที่เราต้องการจะใส่ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทมเพลตที่ระบบมีให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างเอกสารใหม่กันนะคะ ก็จะมาที่คำว่าว่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คลิกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะได้หน้าตาของเอกสารนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆกับอะไร ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับ Microsoft Word นั่นเองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอยู่ในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ทีนี้ค่ะมาดูว่าส่วนประกอบของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ชื่อของเอกสารนะคะ ชื่อของเอกสารนะคะ ตรงนี้ก็คือตอนนี้คุณครูยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ มันก็เลยมีชื่อว่าเอกสารไม่มีชื่อ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนในตรงนี้ได้เลยลองดูนะ สมมุติวันนี้นะคะคุณครูจะตั้งชื่อว่าทดสอบ ทดสอบแล้วกัน แบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เรานะคะ แต่นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ ในส่วนของการทำงานของ Google Docs เนี่ยนะคะ มันจะบันทึกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ตอนนี้คือมันบันทึกไปยังไดรฟ์ของเราแล้วนะคะ ก็คือบันทึกอยู่ในระบบคลาวด์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูส่วนต่อไปค่ะ ส่วนที่2นะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบเมนูนะคะ ก็จะมีเมนูไฟล์ เมนูแก้ไข ดู แทรก รูปแบบ เครื่องมือ ส่วนเสริม ความช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้จะเป็นแถบเมนูนะคะ อย่างเช่นคุณครูลองคลิกเมนูไฟล์นะคะ เมนูไฟล์มีอะไรบ้างนะคะในเมนูไฟล์มีคำว่าแชร์ ใหม่ เปิด ทำสำเนา อีเมล ดาวน์โหลด เปลี่ยนชื่อ หรือว่าย้ายนะคะ หรือว่าประวัติเวอร์ชันก็ได้นะคะ ต่อไปลองไปดูเมนูแก้ไขค่ะ เมนูแก้ไขนะคะ ก็จะมีคำว่าเลิกทำ ทำซ้ำนะคะ ตัด คัดลอก วางนะคะ ลบ เลือกทั้งหมด ค้นหาและแทนที่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของคีย์ลัดนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นคีย์ลัดในการใช้งาน เมนูดูค่ะ เมนูดูมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีการดูรูปแบบของการพิมพ์ การแสดงไม้บรรทัด แสดงโครงร่างเอกสาร แสดงแถบเครื่องมือสมการ แล้วก็แสดงตัวแบ่งส่วน แล้วก็เต็มหน้าจอ คือเป็นมุมมองของหน้าเอกสารของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเมนูแทรกค่ะ เมนูแทรกนะคะ ก็จะเป็นการแทรกอะไรได้บ้าง แทรกรูปภาพค่ะ แทรกตาราง แทรกภาพวาด แทรกแผนภูมิ แทรกเส้นในแนวนอน แทรกวันที่นะคะ แล้วก็พวกอักขระพิเศษ หรือว่าสมการต่างๆ เราก็สามารถใช้งานได้ผ่านเมนูแทรกค่ะ ต่อไปเมนูรูปแบบนะคะ เมนูรูปแบบก็จะมีลักษณะของข้อความ ลักษณะของย่อหน้า นะคะ การจัดข้อความแล้วก็การเยื้อง ระยะห่างระหว่างบรรทัดและย่อหน้า คอลัมน์ หัวข้อย่อย ลำดับและตัวเลขนะคะ ส่วนหัวและส่วนท้ายหมายเลขหน้า แล้วก็การวางแนวของหน้า อย่างเช่นหน้า เป็นหน้าแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ เมนูเครื่องมือค่ะ เมนูเครื่องมือก็จะมีในการสะกดคำและไวยากรณ์นะคะจำนวนคำ การอ้างอิง การสำรวจ พจนานุกรม การแปลเอกสาร การพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเสริมอันนี้นะคะ คุณครูขอข้ามไปก่อนละกันนะคะอันนี้คือความช่วยเหลือนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ใช้สำหรับการย้อนกลับอะค่ะ undo กับ redo นั่นเองนะคะ อันนี้คือเลิกทำนะคะ แล้วก็อันนี้คือทำซ้ำนั่นเอง จะใช้คีย์ลัดก็ได้ Ctrl Z นะคะ กับ Ctrl Y นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นการพิมพ์ก็คือ Ctrl P นะคะ ตรงนี้มีการสะกดคำและไวยากรณ์นะคะ อันนี้รูปแบบสี อันนี้เป็นการซูมนะคะ ขยาย 100% เนี่ย เราสามารถซูมได้คุณครูตั้งไว้ที่ 100 แล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของข้อความนะคะ จะเป็นลักษณะใช้ในการทำหัวข้อหรือว่าหัวข้อแบบอันเล็กหน่อยนึงเป็นประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบของตัวอักษรนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดของตัวอักษรค่ะ จะใช้ปุ่มลดขนาดแล้วก็บวกตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่มขนาดค่ะ ตอนนี้คุณครูลองทดสอบนะคะ ลองพิมพ์ข้อความไปนะคะ แล้วก็ลองมาที่ข้อความปกตินะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะคะ ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปแบบของตัวอักษรนะคะ อย่างเช่นคุณครูอยากได้ตัวนี้ เราก็สามารถเรียนรูปแบบตัวอักษร คือเราสามารถทำงานได้เหมือนอยู่ใน Microsoft Word ในเครื่องของเราเลยนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ที่ครูบอกก็คือเป็นการลดขนาดตัวอักษร อันนี้การเพิ่มนะคะ ถ้าเราไม่คลิกเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเราสามารถคลิกเมาส์ค้างไว้ตรงนี้นะคะ ลากครอบให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ลบ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้นะคะ ในการพิมพ์ไปเลยก็ได้นะคะ ต่อไปตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ตัว B นะคะ ก็คือ Ctrl B ก็ได้นะคะ เป็นคีย์ลัดก็คือทำตัวอักษรให้หนา นะคะ แล้วก็ตัว I ก็คือตัวเอียงนะคะ แล้วก็ตัว U ขีดเส้นใต้ค่ะ ต่อไปบริเวณที่เป็นตัว A แล้วก็มีสีดำขีดๆตรงนี้นะคะ ก็คือสีของข้อความ นะคะ เราก็สามารถคลิกนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกสีของข้อความต่างๆได้ หรือว่าจะมาที่กำหนดเองนะคะ ก็ไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ เราก็สามารถเลือกค่าสีต่างๆได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็กดตกลง จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปตรงนี้ค่ะจะเป็นสีไฮไลท์นะคะคุณครูลองดูนะ จะเป็นการไฮไลท์ข้อความนะคะ ต่อไปขอย้อนกลับนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลองนะ ต่อไปคุณครูไปที่แทรกลิงก์นะคะ เราสามารถแทรกลิงก์ตรงนี้ได้นะคะ ดูนะคะ เราก็สามารถสมมติว่าเรามีลิงก์ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นGoogle Form หรือว่าอาจจะเป็นลิงก์ของวิดีโอต่างๆเนี่ย เราก็สามารถนำมาแทรกเข้าไปในนี้ได้นะคะ เราไปคลิกคำว่าใช้นะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการเพิ่มข้อคิดเห็นนะคะ แสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นการแทรกรูปภาพค่ะ รูปภาพก็อาจจะอัปโหลดมาจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ ถ้าเราคลิกจากอัปโหลดคอมพิวเตอร์นะคะ โปรแกรมของเราก็จะเข้าไปหา รูปนะคะที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะอย่างเช่นคุณครูคลิกเลือกรูปนี้นะคะ แล้วกด Open ค่ะ รูปของเราก็จะเข้ามาอยู่ในโปรแกรมนี้นะคะ เราก็สามารถกำหนดนะคะ โดยการย่อขยายได้เหมือนกัน ย่อรูปขยายรูปได้เหมือนกับในโปรแกรม Microsoft Word เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของการจัดข้อความนะคะ จัดข้อความให้ชิดซ้ายนะคะกึ่งกลาง ชิดขวา หรือว่าจัดเต็มแนว นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ สัญลักษณ์และหัวข้อย่อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลำดับเลข โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นแถบไม้บรรทัดค่ะ แถบไม้บรรทัดเนี่ยเอาไว้สำหรับการกำหนดระยะของหน้ากระดาษของเราว่ากระดาษของเราจะเขียนอยู่ประมาณไหนนะคะ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของการแชร์นะคะ หรือว่าการใช้เอกสารร่วมกันนั่นเองนะคะ ถ้าคุณครูคลิกตรงนี้นะคะ ก็คือเรานะคะสามารถแชร์งานชิ้นนี้นะคะ งานไฟล์เนี้ยนะคะ เราสามารถแชร์ให้กับผู้อื่นนะคะ เข้ามาใช้งานร่วมกันกับเราได้ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของการแชร์นะคะ โดยการเพิ่มอีเมลของเพื่อนนะคะ เราก็สามารถคลิกเพิ่มเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะเราก็เลือกอีเมล หรือว่าอยากได้เมลใหม่ขึ้นมา เราก็เอาจากเพื่อนมาก็ได้นะขอเพื่อนมานะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ตรงนี้ค่ะ มันจะมีการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ ที่เป็น Editor ตรงนี้นะคะเราก็คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยลองดูนะ ตรงนี้นะคะเราจะให้เพื่อนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างกับเอกสารของเรานะคะ ฝั่งนี้ก็คือมีสิทธิ์อ่านได้อย่างเดียว หรือว่าเป็นผู้ที่แสดงความคิดเห็นหรือว่า Editor นะคะ Editor นี้เขาสามารถแก้ไขงานของเราได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราเลือกข้อความตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกดปุ่มส่งให้เพื่อนได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนก็สามารถทำงานแล้วก็แชร์งาน แล้วก็ทำงานร่วมกันกับเราได้ค่ะ ต่อไปค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ การรับลิงก์นะคะ ก็คือเราสามารถจำกัดได้นะคะ จะเป็นเฉพาะคนที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาเท่านั้น หรือว่าคนที่มีลิงก์เท่านั้นก็ได้นะคะอย่างเช่น อย่างครูเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ คือใครที่ได้รับลิงก์นี้อะค่ะ คือเขาสามารถเข้ามาทำงานร่วมกันได้นะคะ เวลาที่ต้องการนะคะ เราก็มาที่คำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็นำไปส่งให้เพื่อนได้นะคะ ทีนี้ค่ะมาดูที่สิทธิ์การเข้าถึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณครูเลือกว่าผู้มีสิทธิ์อ่านนะคะ ก็คือคนที่ได้รับลิงก์นี้ เขาสามารถอ่านไฟล์นี้ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าครูมาที่เลือกคำว่าผู้แสดงความคิดเห็นก็คือเขาสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเดียวนะคะ ถ้าครูเลือกคำว่า editor นะคะ ก็คือเขาสามารถแก้ไขงานได้นะคะทำงานร่วมกันกับเราได้นะคะ ทีนี้เราก็เลือกด้วยนะคะว่าถ้าเราต้องการจะแชร์ไฟล์ให้เพื่อนนะคะ หรือว่าให้คนอื่นเนี่ย เราจะต้องมีการกำหนดสิทธิ์ให้เขาด้วยว่าให้เขามีสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของเราได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ สมมุตินะ ครูก็จะคลิกคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำลิงก์นี้นะคะ ไปแปะเอาไว้ให้เพื่อน หรือว่าไปส่งเอาไว้ในกลุ่ม LINE กลุ่ม Messenger ก็ได้ค่ะ เพื่อนของเราก็จะสามารถทำงานร่วมกันกับเราได้แล้วค่ะ